สวัสดีจ้าคลิปนี้ ก็พามาดู ต้นแตง แตงไทยนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้เดือนที่แล้วนะคะอันนี้เริ่มโตแล้วนะคะ มาถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นต้นแตงไทยนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ อีกไม่นานก็คงจะได้กินนะคะเนี่ยพอเริ่มออกดอกแล้ว มีผลอยู่นะคะเนี่ยออกผลอยู่ อีกเดือนสองเดือนก็คงได้กินนะคะ นี่นะคะกำลังออกดอก สวยงามเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นกำลังสวยงามเลย ถ้าได้ฝน มันคงจะงามกว่านี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ฝนเลย อันนี้ต้องมาคอยมาลดน้ำให้มันนะคะ สองวันสามวันมาลดให้มันทีนะคะ ลดให้แต่ละครั้งก็ตักมา สองถังสามถังนะคะลดให้มัน ให้มันเย็นได้ประมาณสองวันสามวันนะคะแล้วค่อยมาลดให้มันอีกทีหนึ่ง อันนี้ทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นทุ่งนาข้าวนะคะ ที่ปลูกไว้นี้คือปลูกในคลองไส้ไก่นะคะ อันนี้เป็นคลองนะคะคลองไส้ไก่ แต่รกมากนะคะ ก็ยังไม่ได้มาขุด ลอกเอาหญ้าออกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แถวนี้เป็น แตงไทยหมดเลยนะคะที่ปลูกไว้แต่ฝั่งนู้น มันจะมีแตงไทยกับ แตงโมนะคะที่ปลูกเอาไว้ อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ เป็นนาข้าว มันกำลังงามเลยนะคะ เสียแต่ว่ามันไม่ได้ฝนนะคะ คือรอน้ำฝนอย่างเดียวนะคะ ถ้าได้น้ำฝนมามันคงจะเขียว สวยงามกว่านี้นะคะ อันนี้จะพาไปดู ต้นแตงโมกับแตงไทยที่ปลูกเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปลูกในคลองไส้ไก่เหมือนกันนะคะ นี่คือนาข้าวนะคะ นาข้าวหมดเลย ถ้ามันได้น้ำฝนมันคงจะงามกว่านี้ แต่นี่มันไม่ได้น้ำฝนเลยนะคะ นี่นะคะที่ปลูกไว้ นี่เพิ่งจะเริ่มงอกนะคะ กระปิดกระปอย อันนี้ ตอนแรกๆก็สวยดีนะคะโดนวัว กัดกินนะคะ นะซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ โดนวัวกัดกินยอดมันนะคะ นี่คือแตงโมนะคะ เริ่มเลื้อยแล้ว นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ อีกไม่นานเดือนสองเดือนก็คงจะได้กิน นี่นะคะ กำลังเริ่มงาม เสียอย่างเดียวคือมันไม่ได้น้ำฝนนะคะ มันไม่ได้น้ำต้อง มาคอย ตักน้ำรดให้มันนะคะ อันนี้เป็นแตงไทยนะคะ นี่แตงโม ฝั่งนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ ต้นแตงโมนะคะเริ่มสวยแล้วฝั่งนี้ ต้นมันเริ่มงามแล้วนะคะเนี่ย นี่แตงไทย นี่แตงโมเริ่มสวยแล้วมันเริ่มแตกแขนงแล้ว อันนี้ก็เริ่มโต แต่ตรงนี้มันจะสวยหน่อยนะคะ เพราะมันแตกแขนงแล้วโตไว แล้วก็เริ่ม เลื้อยและออกดอก เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดู สีเหลืองๆนี่คือดอกมันนะคะดอกแตงไทย นี่นะคะ เริ่มออกดอกออกผลแล้ว อันนี้ก็คือแตงโมนะคะเนี่ย เริ่มออกดอกแล้วนะคะออกดอกออกผลแล้ว อีกประมาณเดือนสองเดือน ก็คงจะโตกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เวลาอัพ คลิปใหม่ๆลงไปจะได้แจ้งเตือนที่หน้ากระดิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ